ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่าน มีความหนักแน่นมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ที่ดี มีที่ดินและยานพาหนะต่างๆ อ่านไพ่ใบนี้ความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่าน มีความเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายใน มีความหนักแน่นทางด้านจิตใจ แต่มีนิสัยที่อ่อนโยน อ่อนหวาน ความหมายของ ด้านการงานต่างๆ เมื่อได้ไพ่ใบนี้ ท่านจะมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งที่แน่นอน แต่ต้องใช้กลยุทธ์และความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆ ในการพลิกแพลงสถานการณ์ในการทำงานอยู่เสมอๆ จึงจะทำให้ท่าน สามารถทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ความหมายทางด้านการเงินสำหรับไพ่ใบนี้ ท่านจะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง สภาวะทางการเงินของท่าน มีสภาวะที่ดีรุ่งเรืองขึ้น และอาจได้มาจากความนิยมชมชอบในตัวของท่านเอง ของคนในเพื่อนร่วมงานหรือชุมชน หรือเพื่อนฝูงที่คอยให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอ ในด้านของความรักและเพศตรงข้าม ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเกณฑ์ที่ท่านจะพบกับสภาวะทางการเงินที่ผันผวนไม่แน่นอนได้ ทำให้ชีวิตต้องลำบาก ส่งผลให้เกิดความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตครอบครัวได้ ความหมายทางด้านบุตรและบริวาร ท่านที่คาดหวังว่าอยากมีบุตร จะได้บุตรเป็นหญิงที่มีผิวคล้ำ ไพ่นี้แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพร่างกายของท่านในช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ รวมถึงท่านยังมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากยานพาหนะอีกด้วย ดังนั้นท่านจะมีโอกาสเดินทางไกลด้วยรถยนต์ ทางด้านโชคลาภท่านจะได้รับโชคลาภเป็นรถยนต์หรือยานพาหนะที่เกี่ยวข้องกับพืชสวนและไร่นาที่ดินต่างๆ สิ่งที่ท่านควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ ท่านอาจต้องสูญเสียเงินทองในเรื่องของการซ่อมรถ หรือยานพาหนะต่างๆ หรือหากมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือเปลี่ยนรถยนต์หรือยานพาหนะ อาจเกิดปัญหาตามมาอย่างคาดไม่ถึงสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความละเอียดละออที่นำไปสู่ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง จะช่วยส่งเสริมให้มีพลัง แต่ก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทเช่นเดียวกัน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ภายนอกจะดูมีความรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนดูเชื่องช้า แต่ภายในแข็งกร้าว ตัดสินใจอะไรจะทำทันทีเป็นคนใจร้อน ไพ่แสดงด้านการงาน ชีวิตของท่านต้องทำงานหนัก มีความเหนื่อยยากลำบากมาก ท่านชอบพบเพื่อนที่มีอายุมากและเป็นผู้ใหญ่กว่า การติดต่อเจรจาต้องอาศัยความละเอียด ทั้งทางด้านงานเอกสารต่างๆ จึงจะประสบผลสำเร็จได้ ไพ่แสดงด้านการเงิน ในช่วงนี้ท่านควรใช้จ่ายอะไรต้องมีความระมัดระวัง ไม่ควรใช้เงินมือเติบ รายรับเข้าช้า แต่จ่ายออกอย่างรวดเร็ว อาจทำให้การเงินของท่านสะดุดได้อย่างกระทันหัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบกับหุ้นส่วนเพศตรงข้าม คู่รักที่มีอายุมากกว่า จะคอยกำกับและดูแลท่านอยู่ทุกฝีก้าว ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่ของท่านมีทรัพย์สินที่เป็นที่ดินมรดกมากมาย แต่มักจะมีแต่ความทุกข์ใจกับลูก และไม่ค่อยมีความสุขในบ้านเท่าใดนัก ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะได้รับความสำเร็จจากการเดินทางไกล อาจได้เดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศในเร็วๆนี้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านยังไม่มีโชคลาภและลาภลอยใดๆ ต้องทำงานด้วยลำแข้งของตนเองจึงจะได้รับผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะมีศัตรูที่ผูกใจเจ็บและมีความขัดแย้งต่อกันอย่างรุนแรง เขาจะสร้างความเสียหายให้กับท่านเป็นระยะเวลายาวนาน ให้ระวังเกี่ยวกับข้อพิพาทในเรื่องที่ดิน หรือเหตุเพลิงไหม้ โดยมีผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าคอยชักใยอยู่เบื้องหลัง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงความลื่นไหล ผิวไหลของสายน้ำที่ช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุข แต่ในบางเวลาก็ไม่มีความแน่นอน เปรียบเสมือนน้ำขึ้นน้ำลงได้เสมอ หรือมีทักษะในการพูดมีการเจรจาที่มีหลักเกณฑ์ หว่านล้อมเก่ง มีการวางแผนที่ดี ไพ่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัย ผู้ที่เปิดไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไว อ่อนไหว อ่อนผ่อนตามได้ง่าย ไม่แข็งกระด้าง ไม่ค่อยชอบขัดใจใคร แต่มีนิสัยนักเลงถึงไหนถึงกัน ไพ่แสดงถึงด้านการงาน มีเกณฑ์ในเรื่องงานที่ได้ดำเนินการติดต่อไว้ อาจยังไม่ได้รับคำตอบ หรือทำงานไม่สำเร็จ การงานยังไม่ดีเท่าที่ควร ด้านการศึกษาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอีกเช่นกัน ส่วนการติดต่อเจรจายังไม่เป็นเรื่องเป็นราว เปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ อาจมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ อาจเกิดความเสียหายได้ และอาจมีข้อผิดพลาดจากเอกสารได้ ท่านจะได้รับเช็คเด้ง และควรสงบปากสงบคำไว้บ้างจึงจะดี เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่ดี มีความลื่นไหลเหมือนสายน้ำ การเงินคล่องตัวไม่ติดขัด เรื่องเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเช็ค จะผ่านราบรื่นไปด้วยดี ไม่มีปัญหาใดๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่เชื่อใจไม่ค่อยได้ ในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากเพศตรงข้ามไว้ให้ดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องมีความรักใคร่เข้าใจกันได้ดีอยู่เย็นเป็นสุข และให้ระวังท่านจะมีเกณฑ์ที่บุตรจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ หรือเป็นกรณีที่บุตรขาดการดูแลเอาใจใส่ที่ดีจากท่าน ซึ่งท่านควรหันมาให้ความสนใจและเอาใจใส่ดูแลจะเป็นผลดีต่อครอบครัวของท่านในอนาคต ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์มีเรื่องมีราวอาจถึงขั้นทะเลาะวิวาท ชกต่อยหรือถูกทำร้ายร่างกายได้ หากมีการเดินทางไกลจะไม่ดีในช่วงนี้ ดังนั้นถ้าต้องการท่องเที่ยวหาความสุขอาจไม่รับความสนุกสนาน ดังที่ใจคิดไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ อับโชค หากจะคิดทำการสิ่งใดจะไม่สำเร็จผล เอกสารสัญญาต่างๆ มีแต่ปัญหาไม่มีความเรียบร้อย ดังนั้นท่านที่ได้ใบนี้ควรระมัดระวัง จะพบกับอุปสรรคและมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากเอกสารสัญญาที่ไม่ถูกต้อง ควรเร่งรีบแก้ไขโดยด่วน ท่านจะตกอยู่ในสถานะหัวเดียวกระเทียมลีบ ขาดการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง ไม่มีแม้กระทั่งผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่มั่นคง ความหนักแน่น และยืนยาวสมหวัง การมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ จะช่วยส่งเสริมให้ท่านมีรากฐานที่มั่นคง เป็นปึกแผ่นในทุกๆด้าน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักมีบุคลิกที่สง่างาม สวย หล่อ ไม่ถือตัว รักความสวยงามเป็นชีวิตจิตใจ รักความสนุกสนานร่าเริง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่สบาย มีความสุขทั้งกายและใจ ทั้งยังเป็นงานที่มีความมั่นคงอีกด้วย หากมีเพื่อนท่านจะได้เพื่อนที่ไม่ดีชอบเที่ยวเตร่ชอบเข้าสังคม ถ้ามีการเจรจาติดต่อ มักจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้รับลาภผลเป็นเงินทองและอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากมาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ท่านจะมีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังและมีความมั่นคงที่ดี ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะมีครอบครัวหุ้นส่วนและคนรักที่มีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันดี มีความสุขเข้าอกเข้าใจต่อกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องและครอบครัวของท่าน จะมั่งมีไปด้วยทรัพย์สินเงินตราที่ดินเรือกสวนไร่นาเป็นจำนวนมากมาย ท่านจะมีบ้านเรือนที่ใหญ่โตมีความสุข ถ้าต้องการมีบุตร ท่านจะได้บุตรที่ดี ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านกำลังศึกษา อยู่จะมีการเดินทางเกิดขึ้น โดยการเดินทางนั้นจะเป็นการเดินทางระยะไกล และท่านจะได้รับความสุขและมีความสำเร็จอย่างแน่นอน ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภครั้งใหญ่และมีความมั่นคง เช่น โชคลาภที่เกี่ยวกับที่ดิน อาจได้รับเงินค่านายหน้าจากการค้าที่ดินเป็นต้น ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ให้ท่านระวังเกี่ยวกับท่านจะพบกับอุปสรรคหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้น โดยมักจะเกิดขึ้นจากข้อพิพาทในเรื่องที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ และอาจมีความเสียหายทางด้านการเงินเกิดขึ้น ซึ่งมีความเกี่ยวพันกันกับที่ดิน พืช สวน ไร่นา หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรุ่งเรืองชั่วคราวหรือในระยะเวลาสั้นๆ ความไม่แน่นอน ความแปรปรวน และการเปลี่ยนแปลง ความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่มีความอ่อนโยนและคบค้าสมาคมเข้ากับผู้อื่นได้ดี ทำอะไรรวดเร็วไม่ชอบการรอคอย ทำอะไรว่องไว ชอบใช้ชีวิตที่สุขสบาย ไพ่แสดงด้านการงาน หากต้องการงานหรือหากจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้ ท่านยังไม่มีวี่แววและยังไม่เป็นผลดีเท่าใดนัก หากมีการเจรจาติดต่อผลที่ได้ยังหาความแน่นอนไม่ได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านกำลังมีโชคทางด้านการเงิน มีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเป็นระยะระยะ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ขอให้ท่านระวังเรื่องหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม จะนำความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาสู่ท่านได้ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ให้ท่านระวังเรื่องบริวารหรือญาติพี่น้องในครอบครัว จะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่าน ไพ่แสดงด้านสุขภาพ ให้ท่านดูแลด้านสุขภาพร่างกายให้มีความแข็งแรง เนื่องด้วยท่านอาจมีร่างกายที่จะเกิดจากการเจ็บป่วยได้ในระยะเวลานี้ ซึ่งไม่ค่อยเป็นผลดีแก่ท่านเท่าใดนัก ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านควรหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคต่างๆในระยะเวลานี้ออกไปก่อน ซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อตัวท่านเอง ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับความขัดแย้งหรืออุปสรรคที่คาดไม่ถึง เช่นผู้ใหญ่หรือเจ้านายจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายที่ไม่เป็นผลดีกับตัวท่านเอง สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ หมายถึงการสนับสนุนจากผู้คน การตอบแทนบุญคุณ ซึ่งจะเกื้อหนุนส่งเสริม แต่ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายอีกเช่นกัน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านเป็นคนที่มีนิสัยน้ำนิ่งไหลลึก เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เปลี่ยนแปลงได้ง่ายและรวดเร็ว ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีการเจรจาต่อรอง จะเอาแน่เอานอนไม่ได้ ค่อนข้างเรรวน หากมีเพื่อนมักจะชวนเที่ยวเตร่เสียการเสียงาน มากกว่าให้ความช่วยเหลือท่าน ไพ่แสดงด้านการเงิน การเงินของท่านมีเกณฑ์ได้รับผลกระทบจากความผันผวน มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว อาจทำให้การเงินสะดุดขาดมือบ่อยๆ มีรายจ่ายที่มากขึ้น ไหลไปเหมือนสายน้ำ จากการชอบใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หากท่านมีหุ้นส่วนคู่รัก มักจะชอบขัดแย้งกันทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านขาดความรักความสามัคคีต่อกัน หากมีบ้านที่ดินที่อยู่ใกล้น้ำ จะไม่ค่อยมีความสุขกับครอบครัวเท่าไหร่ หากจะเริ่มทำการใดๆมักจะไม่ค่อยได้รับความสำเร็จดังหวัง ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง การศึกษาการเดินทางของท่านจะพบกับอุปสรรคไม่ประสบผลสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะอาภัพในเรื่องโชคลาภ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จในระยะเวลานี้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะมีเกณฑ์เกิดความเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดี อาจถูกผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังหักหลัง และไม่ให้การสนับสนุน รถหรือยานพาหนะต่างๆ มักจะเกิดความเสียหายอยู่บ่อยๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ หมายถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่นของท่าน ส่งผลให้ทุกสิ่งมีความมั่นคง ยืนยาว มีความกลมเกลียว ไพ่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีคุณธรรม และมีความยุติธรรม ใจบุญ เอื้อเฟื้อ มีเมตตาธรรม ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะมีการเจรจาติดต่อที่ตรงไปตรงมาด้วยหลักการที่ถูกต้อง และได้เพื่อนที่ดี ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้รับลาภผลเป็นเงิน โดยได้มาด้วยความบริสุทธิ์ถูกต้อง เป็นเงินก้อนใหญ่ที่มีความมั่นคง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามที่มีความซื่อสัตย์ มีคุณธรรม หรือเป็นคู่รักที่มีจิตใจดีงาม มีความอบอ้อมอารี มีความเมตตาและมีคุณธรรม ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่และญาติพี่น้องของท่าน มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน และช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี บ้านมีความปึกแผ่นมั่นคง พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครอบครัวเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เด็กๆลูกๆหลานๆในบ้าน มีการเริ่มต้นที่มั่นคงดี ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีสุขภาพที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ดี ด้านการศึกษา ท่านจะได้เดินทางไกลไปศึกษาต่อและจะประสบกับความสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภตามที่คาดไว้และจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ควรระวัง ท่านมีเกณฑ์ได้รับผลเสียจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อาจมีการจากลา ซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหาย แต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลัง ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ท่านที่รับฟังคำทำนายนี้ให้ความสำคัญกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมีของผู้รับคำทำนายตลอดไป